พบกันเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ เรามีผ้าสวยๆ ผ้างามๆจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ เพราะฉะนั้นวิ่งมาหาเราเลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ ถ้าไม่ได้มาก็มาชมรีวิวของเรานะคะ เราทำคลิปนะคะไม่ใช่ไลฟ์สดนะคะ เราทำคลิปเพื่อจะได้ให้จับจองนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์หรือ ไลน์นะคะ ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเอาไว้ จับจองกันนะคะ ตามหลังมาเลยนะคะ ติดตามกันมาเลยช่วงนี้งาน วันปีใหม่นะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วก็ซื้อของให้กับญาติผู้ใหญ่กันหรือยังคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เอาราคาเบาๆก็ได้ วันนี้เรามาราคาเบาๆ เป็นซิ่นลายตะว้า เป็นซิ่นลายพื้นบ้าน ลายแขบแยะ ลายเข็น เป็นลายพื้นบ้านของบ้านหาดเสี้ยวนะคะอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ มาชมกันได้นะคะ วันนี้เรามานำเสนอ ก็เกือบ10ผืนเนาะยังไม่ถึงผืนอ่ะผืนแรกกันเลยดีกว่า เป็นซิ่น ลายเข็นค่ะลายเข็นนะคะ เป็นซิ่นลายเข็นบ้านหาดเสี้ยว เป็นการเข็นเส้นฝ้าย หลายๆสีมาเป็นเส้นเดียวแล้วก็ทำการทอ จะออกสีออกเทาๆเข้มๆแล้วก็จะมีสีที่เราเข็นเส้นฝ้ายนะคะ เป็นริ้วๆ คล้ายๆหางกระรอกนะคะ เป็นซิ่นเข็นสีเทาเข้มนะคะ เชิงเนี่ยจะบอกได้เลยว่าเราคัดเชิงดีๆ เด่นๆ แน่นๆ สวยๆ มาต่อกับตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละผืนของเราจะไม่เป็นงานโหล มีแล้วหมดแล้วหมดเลยนะคะ สวยงามมากเลยสำหรับสีนี้นะคะ สีเข้มๆ คนที่ตัวใหญ่ๆ ใส่สีเข้มแล้วสวยมาก เห็นไหมคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ เดี๋ยวจะมีปีหน้าเราจะปรับราคาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรีบหน่อยนะคะ จะปรับราคาเก็บเงินปลายทางเพิ่มเป็น 100 บาทแล้วนะคะ ก็ผืนนี้ตอนนี้เก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 1,850 บาทนะคะ จับจองกันมาได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ในคลิปนะคะ สังเกตดีๆค่ะ ผืนต่อไปเป็นสีโอวัลตินนะคะ สีออกครีมครีมโอวัลติน โอวัลตินที่แบบใส่นม เยอะหน่อยมันก็จะนวลตาละมุนตานะคะสำหรับสีโอวัลตินออกครีมครีมกากีกากีนะคะ ก็ต่อเชิงเห็นไหมคะ เชิงก็สวยงาม เราอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ เป็นซิ่นผ้าฝ้ายทอมือของอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ ชอบผืนไหนก็จับจองผืนนั้นนะคะโทรมาได้เลยหรือจะเข้าไปชมที่หน้า Facebook นะคะ ร้านบานเย็นผ้าทอเข้าไปจับจองกันได้นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ แจ้งมาเลยนะคะ EP ที่เท่าไหร่หรือวันที่เท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่นะ แจ้งเรามาเลยค่ะ 1,800 บาทนะคะ เย็บวงเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินสดใสเชียวค่ะ เป็นลายแขบแย้นะคะ เป็นลายแขบแย้ก็เป็นลายพื้นบ้านอีกหนึ่งลายนะคะ เขาเรียกว่าลายแขบแย้เป็นสีน้ำเงิน ริ้วๆเขาจะออกสีแดงทองนะคะ ลายแขบแย้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ลายเชิงนี่ก็สวยมากเลยนะคะ สวยเด่น สีแดงทองนะคะ หัวซิ่นก็จะเป็นแดงทองเหมือนกันนะคะ สีน้ำเงินท่านใดชอบสีน้ำเงินจับจองกันมาได้เลย 1,800 บาทนะคะ ช่วงนี้มีงานเมืองทองไปดูกันได้นะคะ Challenger 1-3 งานเมืองทองธานี งานโอท็อปนะคะ ช่วงนี้ไม่ทราบว่าถึงวันที่เท่าไหร่ ตั้งแต่วันที่ 14 มาแล้วนะคะ ไปชมกันได้ค่ะ สีเทาเงินเหมือนกันนะคะไอสีเทาเงินละ สีเทาเข้มนะคะ ก็มีริ้วๆ จะมีหลายๆสีเป็นซิ่นเข็น มีออกเป็นสีบานเย็นสีเขียวอยู่ระหว่าง นี่ด้วยนะคะ โฟกัสกล้อง ตรงนี้หน่อย เขาจะออกสีออกเทาๆนะคะ สวยงาม ชอบผืนนี้จองผืนนี้แจ้งมาเลยนะคะ ชมวันที่เท่าไหร่แจ้งมาเลยผืนที่เท่าไหร่นะคะ สวยๆงามๆ จะบอกว่าเราคัดตัวนี้จริงๆเลยคัดตัวเชิงนะคะ แน่นแล้วก็ขนาดความกว้างเราจะเท่าๆกันหมดเลยนะคะ ร้านเราเนี่ยตั้งมาปีหน้า 20 ปีแล้วนะคะ ปีหน้าจะฉลองดีไหม 20 ปี มีแจก สิ้นปีก็มีแจกนะคะ ไปที่หน้าเพจไปทายกัน เราจะแจกผ้านะคะ ผืนต่อไป เป็นสีดำทอทอง เพราะฉะนั้นสีเขาจะเหลือบเหลือบดำดำทองทองนะคะ สีสวยมากเหมือนผ้าไหมนะคะ มันเป็นผ้าฝ้าย ราคาเหมือนผ้าไหมนะคะ สีเขาจะเหลือบเหลือบ แบบนี้เลยค่ะ สีดำทองนะคะ เชิงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อัดกาวเรียบร้อย เย็บตะเข็บเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งค่ะ 1,800 บาทนะคะ ราคาเบาๆ เป็นผ้าทอมือ แล้วก็เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ถ้าชอบงานตีนจกนะคะ ก็จะเป็นด้านหลัง ราคาก็อยู่ที่ 5-6 พันขึ้นไป ความเด่นของเชิงก็จะแตกต่างกันนะคะ เอามาผืนต่อไป เป็นสีงาช้างที่เราขายได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะคลิปไหนคลิปไหน ถ้าเป็นสีนี้ขายได้ตลอดนะคะ เชิงก็สวยงามค่ะ เชิงก็สวยงามนะคะ เป็นลายขอ เป็นตีนจกนะคะ เป็นงานทอยกดอก ไม่ใช่งานขนเม่นนะคะ ราคาก็จะเบากว่า ราคาก็จะอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะ 1,800 บาท จับจองกันมาได้นะคะ ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ เป็นสีโอวัลตินมาอีกแล้วนะคะ สีโอวัลตินค่ะ สีโอวัลตินหรือสีออกครีมครีมออกกากี แต่เขาจะออกเป็นนวลนวลกว่านะคะ นวลกว่ากากีนิดนึงจะใกล้เคียงกับกากี จะนวลนวลเป็นโทนโอวัลตินนะคะ สีโอวัลตินนะคะ แจ้งมาได้ นะคะ สีประมาณนี้ 1,800 บาทนะคะ ไม่แพงเลยสำหรับงานทอมือนะคะ ใช้เวลากว่าเราจะทอเสร็จนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ทอทีเดียว งานฝีมืองานทอมือไม่สามารถที่จะทอทั้งผืน เพราะว่าในการพุ่งกระสวยไปมานะคะ ก็แค่ช่วงลำตัว เพราะฉะนั้นเราจะมีการต่อเชิงตัวซิ่นแล้วก็หัวซิ่นนะคะ ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ อย่าไปเจอของโรงงานราคาถูกๆนะคะ โอเคค่ะ มาผืนสุดท้ายก็ยังเป็นสีโอวัลตินอยู่นะคะ สวยงามค่ะ สีโอวัลตินเนี่ยขายดีหน้าร้านเนี่ย ถ้ามาเห็นของจริงเนี่ยสีเขาจะหวานละมุนสวย นะคะ เป็นผู้หญิงผู้หญิง อันนี้เชิงนี้กับ หัวซิ่นนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สีโอวัลตินนะคะ สวยงามค่ะ เป็นผืนสุดท้ายให้จับจองนะคะ ก็แจ้งมาแจ้งผืนที่เท่าไหร่แจ้งมาเลยนะคะ ชมผืนที่เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าชมเมื่อกี้แต่ว่าภาพอันเนี้ย ลงวันที่เท่านี้นะคะ แจ้งวันที่มาก็ได้ค่ะ ผืนที่เท่าไหร่นะคะ 1,800 บาทนะคะสำหรับงานทอมือถูกมากๆเลยค่ะ หมดไปแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ผืนนะคะ คลิปนี้ 8 ผืนนะคะ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่จะขายกันไวนะคะ รีบจับจองอย่าคิดนานนะคะ ก็รีบโทรศัพท์มาได้โดยตรงหาแม่ค้าเลยค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้คงจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใน